น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวตอนเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อหมดทุกผู้ทุกคนมาเด้อทั้งไกลทั้งไกล มามามา กิน ปิ้งปลามื้อเช้านี่แหละกับ อันนี้เนี่ยสมเปียง สมหมูสมเปียง ตัดปาดไปเปียงเปียงพี่น้อง
มันยังเหลืออยู่จักสิกินอันใหม่เฮ็ดหยังเนาะ
มา กินอันนี้แหละ ไม่ได้ฮะกินอย่างนะ ปลาอันนี้ก็ยัง
ยังเหลือหลายอยู่
ผักอยู่เหลือหลาย นั่งกิน ผลบรรดากันยังอยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อทำกันมาไหม ลวกผักมะอึ ผักมะอึกับผักหนอก มันจะได้แต่ว่าแล้ว ถ้าต้องทำคำก็แล้วทำทีนึงอ่ะ
ใส่อ่างพี่น้องมึงดูโมงนะ งามบ่ใส่นะมักบ่
อ่างนะอ่าง เดี๋ยวลงมาอยู่พี่น้อง เอา เอาไป กินได้โมงใหม่เด้อพี่น้อง FC ใจดีประกาศใหม่อันนี้ เอาไป
ทิ้งในโมงใหม่พี่น้องเอ้ยป้าสลีไปซื้อมาให้พี่น้อง จริงดีใจหลายพี่น้องเอ้ย
อะไรเนี่ย แล้วเมื่อไหร่รู้แล้ว มาถึงอ่านนอกแล้ว
เพิ่นไปกินข้าวนี่แหละ ไปเขากล้องมาจักหน่อย
เอาเอา
ไปอ่างโมง
มันจะเป็นเงิน สบายดีพี่น้องนะ
สบายดีพี่น้อง
เขาไปขึ้นมาเขา กินบ้าง หืม
ไปเอง
เราไม่อยากเขา จะคือบ่อยากเขาจะกินยัง
ข้าวจี่
กินข้าวจี่ค่ะ ข้าวจี่ใช้น้ำค่ะ กินข้าวจี่น้ำเขาเขาบอกกิน กินข้าวแล้ววะ ใหญ่ไว้ ใส่กรอกเลยกินแห้งไว้ในตู้ค่ะ ไม่ซื้อมาค่ะ กินทอดใส่กรอกในตู้ในเขาตู้แม่น จะได้ครึ้มจะได้แดด จะครึ้มจะได้แดดอยู่ คือฝนสิตกหาบ่ตกพี่น้องเอ้ย ครึ้มแล้วพอแดด แต่ทางเหนือฝนตกแล้วนี่ ทางฝน ทางดงเห็นพลานตกแล้วนี่
ทางพลานหาตกแล้ว
ตกแล้วทางพลาน
ทางนี้ยังบ่ทันตกอยู่ แม่ ถ้าคันแดดออกค่ะ แต่เวลาฝนสิตกแดดออกนำ มันสิมีสายรุ้ง
เออ
สายรุ้ง
มีแดดออกนำก็มีสายรุ้ง ฝนตกแดด
ฝนตกแดดออก
ฝนแมงดา ฝนแมงดาใส่ปลา จ้ะ
ไอ้จีลงไปใส่เลย มันไม่ได้เป็นสีเขียว
ลม ลมพี่น้องเอ้ย ลมที่ 6 ฟุต นานาเอ้ยลูก นานาไม่แม่กินนี่แหละ ลม ลม
ป้า มืดฝนมาแหละ
มืดฝนเด้อ ลมมา ลมแดงเด้อ เป็นคู่แดงๆ นี่ ลมแดงเด้อ ระวังเด้อ ย้านเด้อ
มืดฝนมาแล้ว เบิ่งพี่น้อง มืดครึ้มมาแล้ว ฝนกำลังสิตก อ้ายสิได้เทอยู่บ่ปูนมื้อนี้ เพราะว่าสิเทคานไว้ เบิ่งแหน่พี่น้อง มืดอื้อคืออื้อคืออยู่ มาแล้วพุ้น ฝนตกมาก็มีแฮงได้เย็นพี่น้องเอ้ย หันมานี่ก็กินข้าวต่อพี่น้อง <laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
กินอันเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย มันเหลือก็เสียดาย <laughs> กินอันเก่า สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเด้อ จ้ำแจ่วปลาแดก นี่ก็แจ่วแมงดาบ่แม่
แจ่วแมงดาใส่ปลา ปลาแดกเขื่อน แจ่วแมงดาใส่ปลาแดกเขื่อน
มืดฝนสิมาแล้ว
ตกก็ตกซะ บ่ได้ตกแต่เฮิงเลย พอให้มันเย็นมันย่างนะ ฮ้อนหลาย
เจ็บฮ้อนเนาะ
ฮ้อนหลายก็เจ็บปวดหัวเลย
ตกก็เละทางทางเนี่ย
เจ็บหัวดิบนี่สองสามมื้อเลย เจ็บหัวเครื่องเดียว ฮ้อนหลายก็จังเจ็บหัวพี่น้องเอ้ย แดดโพด แดดแฮง
ดีใจหลายได้ของฝาก
จะกินปิ้งอึ่งเด้อ
จนบ่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำพี่น้อง
<laughs> มันฮ้อน อยากไปตลาดมันฮ้อนมันแดด
อาหารเฮาคือเหลือหลาย
ของกินก็เหลือหลายอยู่ว่ากินอันนี้แหละ กินส้มเปียง ไส้กรอกก็ย่างซื้อกัน ปิ้งเล่นทอดเนื้อก็มีอยู่ ใช่ เอากินน่ะ
ไส้กรอกแล้วเจ้าก็บอกมากินไส้กรอกมานะ เอาไส้กรอกตู้เย็นมานะลูก
ไส้กรอกก็มี เนื้อทอดก็มี ขอซื้อ
ไม่เอามาเค็งเค็ง ก็ไม่ไปเอา
บ่ได้เบิ่งของกินในตู้ ของกิน
อย่างปลานี่
ซื้อมาเช้า
ยันเพิ่นกินยาก เขากินก็ใหญ่แล้ว เขากินยาก
ก้างหลาย กินยาก ปลาก้างหลาย อยู่เฮือนก็คั่วเมี่ยนว่าสิเฮ็ดลาบ
เอามาใส่
กินไปจ้ะ ของแม่ไซเอาให้เด้อ ปลานี่แหละ
เอาปลามาให้
เพิ่นมาฝาก เมียเฒ่าโนมา มาเอามา 3 โล ปลา 3 โล ก็เลยย้ายไปนั่นย้ายไปนี่ หกเจ็ดโตนี่แหละ ก็เชาะเก็บเอาขี้ออกมื้อเช้านี่ คั่วไว้ในตู้ เสร็จละ เฒ่าแอเพิ่นไปว่าให้เฒ่าแอน้อยว่าสิปิ้งกินดอกว่า กินแม่ข้าว กินแน่ข้าวค่ะ
คือบ่กินข้าวลูก มีแต่คนบ่อยากข้าวอยากน้ำ กินแม่เจ้ากะ ไปกอก
อิ่มแล้ว
อิ่มละ อิ่มแล้วก็ลาพี่น้องซะ
คลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ช่องลุงนภาแม่มอนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี
สบายดี บ๊ายบาย ปิดกล้องพี่น้องเอ้ย
อ้นก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอ้นกินต่ออีก <laughs> ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ช่องลุงนภาแม่มอนนี่เด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายจ้า